ขอโอกาส วันนี้จะพูดถึงผู้คนที่หลงอ่ะ คือเขาไม่รู้ตัวว่าเขาหลงเงี้ย เราต่อให้รู้อย่างไรหรือสนิทอย่างไรอย่างเงี้ย หรือจะเกี่ยวเนื่องกันอย่างไงเงี้ย มันไม่สามารถบอกกล่าวได้ เพราะว่าคนที่หลงเนี่ยเขาเป็นคนที่เก่ง เขาเก่งแล้วเขาก็หลงในความเก่งของเขา แล้วเขาก็ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆที่เขาทำว่ามันถูก แล้วเขาก็จะไม่สามารถรับคำตักเตือนจากคนอื่นได้ เขาจะโต้ตอบและจะเถียงอยู่เสมอ แล้วยิ่งถ้าเขาอยู่ในฐานะที่เป็นผู้บังคับบัญชาหรือว่าเป็นผู้ที่พรรษามากกว่า หรืออาจจะอยู่ในฐานะที่เขาเหนือกว่าอย่างเงี้ย เขาจะไม่รับคนที่ต่ำกว่าที่หมายถึงว่าที่เติบโตมาทีหลังมาบอกมากล่าวอย่างนี้ เขาจะไม่รับฟังเลย เขาจะมีความคิดความอ่านเขาเป็นหลัก สิ่งที่เขาร่ำเรียนมา สิ่งที่เขาผ่านร้อนผ่านหนาว สิ่งที่เขารู้มาอย่างนี้ เขาจะเข้าใจว่าสิ่งทุกอย่างนะที่เขาทำนี่มันถูกทั้งหมด แล้วคนอื่นพูดอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะไม่รับฟังไม่อะไรอย่างนี้ มันเขาเรียกว่ามันหลงมันเมาในความรู้ของตัวเอง เมาในสังขาร ครั้งที่ท่านพระสารีบุตรที่ท่านมีสามเณรที่ว่ามาเตือนว่าท่านอาจารย์นุ่งผ้าลอยไปมันดูไม่ดีไม่งามไม่อะไรอย่างนี้ ท่านพระสารีบุตรก็มามองดูตัวแล้วก็พิจารณาแล้วก็ไปห่มผ้าใหม่ แล้วก็มาขอบใจสามเณรอะไรอย่างนี้ คือแม้ท่านพระสารีบุตรท่านเป็นอัครสาวกท่านเก่งท่านเป็นพระเถระอย่างเงี้ย ท่านก็ฟังคำที่ว่าลูกศิษย์ลูกหาหรือแบบว่าสามเณรที่อยู่ใกล้อย่างเงี้ยอุปถากอะไรอย่างเงี้ยมาบอกมากล่าวท่านก็ปรับแก้ไขแล้วท่านก็ขอบคุณ มันเหมือนชี้ขุมทรัพย์ให้ท่านอะไรให้ท่าน ท่านก็จะได้สำรวมอะไรอย่างนี้ หลวงพ่อวัดท่าสุงก็ได้ภาวนาไว้มีเด็กที่ท่านได้เลี้ยงไว้อายุประมาณ12ขวบหรือ8ขวบนี่แหละ2คนก็คือเป็นเด็กที่ฉลาด ก็คือเวลาหลวงพ่อท่านทำอะไรอย่างนี้ก็บางอย่างอย่างเงี้ยมันทำมันไม่เข้ามันไม่ควรที่จะเป็นอย่างนั้นมันควรที่จะทำอีกอย่างอย่างนี้ เด็กก็ได้มาบอกแต่มาบอกก็คือเขามีวิธีการบอกคนฉลาดเขามีวิธีการบอก หลวงพ่อวัดท่าซุงก็ยับยั้งชั่งใจไว้แล้วก็ มันจริงของเด็กนั้นทำจริงๆคือเราไม่ได้เก่งทุกอย่างบางอย่างก็คือแม้เขาเป็นเด็กแต่ว่าเขาอาจจะมีปฏิภาณไหวพริบในงานสิ่งนั้นๆได้ดีอย่างนี้ ถ้าเรายับยั้งชั่งใจฟังสักนิดหนึ่งอะไรนิดหนึ่งเงี้ย แล้วเราก็ลองคุยลองทำดูหรือไม่ก็ลองพิจารณาดูมันก็จะได้ประโยชน์ อันนี้หมายถึงว่าสำหรับคนที่ ยอมรับฟังคำติเตียนคำอะไรต่างๆอย่างนี้ แต่ว่าทุกวันอย่างเงี้ยคือคนเวลามันจะหลงอะไรมันก็จะหลง เราเป็นผู้นำมีลูกศิษย์ลูกหามากมีบริวารมาก มีทรัพย์สมบัติมากมีลาภสักการะมาก คือมันจะอยู่ในฐานะเขาเรียกว่ามันหลงในสิ่งต่างๆที่เข้ามาอะไรอย่างนี้แล้วมันก็จะ ไม่สามารถที่จะอ่อนโยนลงมาได้ มันถือว่าในฐานะที่เรามีความรู้มากกว่าคนอื่นอะไรกว่าคนอื่นอย่างนี้ คนทุกคนในโลกใบนี้มันไม่ได้มีใครเก่งที่สุดมันก็จะเขาเรียกว่ามันชำนาญเฉพาะทาง มันไม่ได้แบบชำนาญทุกอย่างแต่ยกเว้นแต่พระพุทธเจ้าคือแทงตลอดสายพระพุทธเจ้าก็คือจะรู้อัธยาศัยใครเป็นยังไงเป็นยังไง ก็จะแสดงธรรมเหมือนเปิดของที่ปิดเหมือนหงายของที่คว่ำเหมือนบอกทางกับคนที่หลงทาง ส่วนสาวกอย่างเงี้ยอันนี้พูดถึงระดับพระอรหันต์อย่างเงี้ย ท่านก็เลิศท่านก็เด่นแตกต่างกันไปแต่ไม่ใช่ว่าอย่างอื่นจะทำไม่ได้มันจะมีทางเด่นอยู่ อย่างท่านพระสารีบุตรอย่างเงี้ยท่านก็เด่นด้านปัญญาแต่ว่าเรื่องฤทธิ์ไม่ใช่ท่านไม่เก่งนะเรื่องฤทธิ์นี่ท่านเก่งมากอะไรมาก เรื่องฌานสมาบัติเรื่องอะไรต่างๆอย่างนี้เรื่องอภิญญาอย่างเงี้ย แต่ว่าคือท่านแบบ เขาเรียกว่ามันเด่นด้านปัญญาอย่างอื่นมันก็ทำได้ อย่างท่านพระโมคคัลลานะอย่างเงี้ยท่านก็เด่นด้านฤทธิ์ ท่านก็คือเลิศเด่นในด้านฤทธิ์แต่ด้านอื่นๆท่านก็ทำได้แต่คือมันจะมีวิถีที่เด่นเด่นอยู่อย่างเงี้ยมันจะมีจุดเด่นของแต่ละท่านอยู่ คือบางครั้งอย่างท่านพระสารีบุตรกับท่านพระโมคคัลลานะอย่างเงี้ยท่านก็พูดจาให้เกียรติซึ่งกันและกันแล้วก็ จะใช้คำพูดจาเขาเรียกว่า คำพูดที่ อ่อนโยนที่ฟังแล้วลื่นหูที่ให้เกียรติซึ่งกันและกันอะไรให้กันและกันอย่างนี้ มันก็คือมันจะอยู่ร่วมกันอย่างผาสุกอย่างอะไรอย่างนี้ บางอย่างเวลาในครั้งปฏิโมกข์อย่างเงี้ย ก็มีตั้งแต่พระพุทธเจ้าท่านอย่างเงี้ยพระพุทธเจ้าท่านก็ได้พูดขึ้นมาว่าก็คือถ้าสิ่งไหนที่พระพุทธเจ้าทำแล้วไม่สมควรอะไรต่างๆอย่างนี้ ก็ให้สาวกหรือว่าใครต่างๆที่เห็นอย่างเงี้ยก็สามารถบอกกล่าวตักเตือนอะไรอย่างเงี้ยได้ ท่านพระสารีบุตรท่านพระโมคคัลลานะแต่ละท่านอย่างเงี้ยท่านก็ได้ภาวนาสืบๆกันมาอย่างนี้ มันเปรียบเสมือนชี้ขุมทรัพย์อะไรอย่างนี้ แต่ถ้าแบบไม่มีใครบอกเราได้ชี้ขุมทรัพย์ให้เราได้อะไรอย่างนี้เราเลิศที่สุดเราเก่งที่สุดอย่างนี้ ถ้าเราถึงฝั่งมันก็ถือว่าดีไปแต่ถ้าว่าเราไม่ถึงฝั่งแล้วอย่างเงี้ย มันก็จะออกนอกเส้นทางไกลเหลือเกิน รายละเอียดของศีลนี่มันเยอะแยะเต็มไปหมดเลยบางท่าน ก็คือ เขาเรียกว่าเน้นติดอยู่ทางด้านก่อสร้างก็หาเงินก็จะต้อง ไปคุยเอาใจญาติโยมต่างๆรายละเอียดของศีลสิ่งเหล่านี้ถ้ามันไม่ถึงฝั่งนี่มันแค่แบบพลิกต่างกันนิดเดียวแค่นั้นแหละเจตนามันเปลี่ยนแค่นิดเดียวเท่านั้นแหละ มันก็จะกลายเป็นโทษทันทีเลยบางทีมันเป็นเส้นบางๆที่กั้นอยู่ ระหว่างสงเคราะห์โยมกับว่าประจบประแจงโยมอย่างเงี้ยมันจะทำร้ายตระกูลอะไรอย่างนี้ มันก็จะเพลิดเพลินกันอยู่ในสิ่งเหล่านี้บางทีถ้าเรายังไม่มั่นคงยังไม่อะไรยังไม่ได้ศึกษาคำสอนให้ดีแล้วเราก็ยังไม่มั่นคงอย่างเงี้ย บางทีเราสามารถไหลไปกับคนนู้นคนนี้ได้ง่ายเหลือเกินเพราะว่า จริงๆด่านอุปสรรคมันเยอะเหลือเกินถ้าเราไม่เจอครูบาอาจารย์ที่ดีไม่เจอครูบาอาจารย์ที่ท่านมีมรรคมีผลที่แสดงตรงไปตรงมาแล้วเราก็ทำตามอย่างซื่อๆใหม่ๆเราต้องมีครูบาอาจารย์ที่ดีเพราะว่าเราฟังพระไตรปิฎกบางทีเราไม่เข้าใจเราอ่านพระไตรปิฎกบางทีเราไม่เข้าใจทีเดียว แต่ถ้าเราปฏิบัติไปจิตเราเริ่มละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นอย่างเงี้ย เราเข้าใจในคำในการปฏิบัติแล้วจิตมันละเอียดลงเราค่อยๆฟังพระไตรปิฎกอ่านพระไตรปิฎก มันจะค่อยๆเข้าใจเข้าใจซึมซับไปมันพระพุทธองค์จะแสดงธรรมไว้เนี่ยงามตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางแล้วก็ที่สุด ก็คือจะไม่กระโดดข้ามจะไม่อะไรแต่ว่าพระพุทธองค์ก็จะได้แสดงเป็นภาษาบาลีแล้วก็เขาก็มาแปลเป็นภาษาไทยไว้อะไรไว้อย่างนี้บางทีคำแปลอย่างเงี้ยมันอาจจะกลับกันอะไรกันอย่างนี้แต่ถ้าเราได้ศึกษาฟังไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะค่อยๆเข้าใจค่อยๆเข้าใจ เบื้องต้นเราเจอครูบาอาจารย์ดีๆเราก็วางความรู้ต่างๆที่เรามีไว้อะไรต่างๆเราตั้งใจมาปฏิบัติอยู่ในทางมรรคมีองค์แปดศีลสมาธิปัญญา อย่างซื่อๆอย่างเงี้ยวางความรู้ต่างๆไว้ก่อน วันนี้คำสอนที่พระองค์ได้ประทานไว้ยังอยู่สมบูรณ์พระที่ท่านปฏิบัติได้มรรคได้ผล รุ่นสู่รุ่นก็มีมาสมบูรณ์ไม่เคยขาดสายตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางถึงที่สุด จะเป็นโยมตั้งแต่เบื้องต้นท่ามกลางถึงที่สุดก็ถ้าอยู่ในฐานะศีลแปดศีลพรหมจรรย์อย่างนี้ก็เป็นไปได้แต่ไม่ใช่ของที่จะทำได้ง่าย บางท่านก็มีชื่อเสียงบางท่านก็ไม่มีชื่อเสียงมันก็เป็นเพราะกรรมแต่อย่างไรคำตรัสของพระพุทธเจ้าก็คือหนึ่งเดียวเท่านั้น ถ้าหากเราไม่มาเดินทางตรงเรามัวแต่ไปพิธีกรรมไปก่อสร้างไปทำโน่นทำนี่เอาใจโยมไปสงเคราะห์อย่างนี้ มันจะทำให้เราห่างไกลความดีไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันอาจจะดูเหมือนดีแต่จริงๆแล้วมันไม่ดีเลยมันจะทำร้ายตระกูลแล้วมันก็จะทำร้ายตัวเองให้เสียเวลาไปอะไรไปอย่างนี้ ให้เรามาพิจารณาศีลเราอยู่ทุกวันทุกวันว่าศีลเรามีอะไรบ้าง ให้เราสำรวมศีลเราอยู่ในทุกๆวันทุกๆวันอย่างนี้ แล้วเราก็เฝ้าสำรวมดูจิตใจของเราว่าเราได้ไปเพ่งโทษคนอื่นหรือเปล่า เราจะมีเจตนาเฝ้าสำรวมอยู่อย่างนี้เรื่อยๆทำกิจของสงฆ์ไม่ให้มันขาด ต่อไปศีลเราจะสมบูรณ์กรรมบท10เราก็จะสมบูรณ์ การที่เราจะเป็นพระอริยเจ้าได้พระองค์ได้ตรัสว่าพระโสดาบันจะมีศีลสมบูรณ์ สมาธิเล็กน้อยปัญญาเล็กน้อย พระสกทาคามีจะมีศีลสมบูรณ์สมาธิปานกลางปัญญาเล็กน้อย พระอนาคามีจะมีศีลสมบูรณ์สมาธิสมบูรณ์ปัญญาปานกลาง พระอรหันต์จะมีศีลสมบูรณ์สมาธิสมบูรณ์ปัญญาสมบูรณ์ องค์ประกอบมันพร้อมมรรคผลมันก็จะค่อยๆเกิดค่อยๆเกิดเรามีศีลสมบูรณ์สติเราตั้งมั่นสัมมาสมาธิเรามันก็จะมี จิตมันจะผ่องใสมันจะไม่มีนิวรณ์ เรามาพิจารณาชีวิตเราตามความเป็นจริงที่เรามาหลงสังขาร มันมาหลงยึดมั่นถือมั่นว่าอันนั้นเป็นเราอันนี้เป็นเราอันนี้เป็นเรา มันรู้เห็นตามความเป็นจริงทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นเพียงแต่ธาตุธรรมชาติที่มันมาอาศัยกันเกิดขึ้น มันไม่เที่ยงมันเปลี่ยนแปลงมันเป็นทุกข์มันเป็นอนัตตา มันรู้เห็นตามความเป็นจริงด้วยกำลังศีลสติสมาธิปัญญาอย่างเงี้ยเรามาสร้างเหตุถูกเดินถูกเงี้ย มันจะค่อยๆละค่อยๆวางค่อยๆละค่อยๆวาง เมื่อมันวางมันเบาถึงที่สุดมันจะมีญาณอย่างรู้เกิดขึ้นว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้ว อยู่จบพรหมจรรย์แล้วเราจะแจ่มแจ้งในธาตุสี่เราจะแจ่มแจ้งในอุปทานขันธ์ห้าเราจะแจ่มแจ้งในอวิชชา ให้เราน้อมมาปฏิบัติเราจะรู้เห็นด้วยตัวของเราเองไม่ต้องให้ใครมาพยากรณ์ ผู้ใดเห็นธรรมผู้นั้นก็จะเห็นตถาคต พระพุทธเจ้าไม่ได้ไปไหนพระธรรมไม่ได้ไปไหนพระสงฆ์ไม่ได้ไปไหน ให้เราน้อมมาปฏิบัติทำเหมือนเดิมพิจารณาเหมือนเดิมทุกอย่างเมื่อจิตมันละเอียดละเอียดลงเนี่ยมันจะค่อยๆละค่อยๆวางไปตามอันดับอันดับ ไม่ต้องรีบไม่ต้องใจร้อนแต่ว่าทำไม่หยุดทำไม่ขาด พิจารณาอยู่ทุกวันวันนี้ก็สาธุโมทนาบุญด้วยนะ